จะมาทายเอาหยังนี่บ่มีล่ะ
ปาติโท เบิ่งแม่พี่น้อง นั่งกินข้าวผู้เดียวปลาเบิดตัวหนึ่งเลย หิวแห้งวะ
กินน้ำกันเลยแห้งกินมาแต่ข่อย
เบิ่งคุณ เข้ากระเบิดจานหนึ่งหมกใหญ่ๆเลย คุณ เอาลวกมีมาอีก กระเซาะหนึ่งพี่น้องเบิ่งเอาคุณ ปาดมันเอาท้องใส่ๆนี่เหรอกินลายแท้
ใส่สินแต้มจะตีละ เคลียร์สินแต้มออกตัว
<laughs> คุณพี่น้องมึงเอา คุณเอา คุณ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเถอะนะเมียค่อยหิวแห้ง ไปชอบปิ้งมาหิวข้าวพี่น้อง เบิ่งนี่ กินปลาผู้เดียวเบิดครึ่งหนึงเลยนี่เกือบเบิดโต ผมมีแต่ฮอนนั่นไหน ตามบักฮวงเต็มถ้วยนี่นะเหลือครึ่งหนึงนะเบิ่งเอานี่
ใช่บ่หง
เอ้ยอยู่ตำบักทั่ว ปลา มาเด้อมาเด้อกินข้าวกับตำบักทั่วนึ่งปลาพี่น้อง เบิ่ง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 เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วได้หั่น วันนี้มันเอามีลวกมีมาแล้วก็ใส่ตำบักทั่วนี่นะบาดนี้นี่เบิ่งดูนี่ หากินบักนาว แซ่บปะเพิ่งรับตามิ่งๆเลยอู้แซ่บแฮง เป็นยังไง แซ่บปะ
ส้ม
ส้ม อาหารแซ่บบ่เนี่ย เฮ็ดเองกินเอง
แซ่บแล้วเนาะเฮ็ดเองแซ่บเอง
เฮ้ยเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองว่าซั่น มัมป้า เป็นไรแซ่บแท้ ฟัง น้ำลายไหลเลยเลย
เบิดเข้าไปจานหนึ่งละ
ปลากระเบิดครึ่งหนึ่งแล้ว มามามา มาเด้อกินข้าวอีกน้อง นึ่งปลากับตำบักทั่ว แซ่บๆเลยนี่ เบิดไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือครึ่งหนึ่งอยู่เด้อคันไผสิกินก็เกี่ยวมา นี่ จงไว้ให้อยู่ ครึ่งหนึ่ง มีลวกมีพร้อมเด้อ ใส่ตำบักทั่วนี่นะนี่ ตำบักทั่วเต็มถ้วยเลยเหลือครึ่งหนึ่งนะนี่เงา โอ้แล้วก็มีเจียวบอกเล่นทำเด้อพี่น้อง แซ่บๆเลยนี่อาหารบ้านนาพี่น้อง อาหารพื้นบ้าน มันเป็นแบบนี้แหละ
ตั้งตักมากินเท่านั้นก็ยังบ่เบิด
มีแจ่ว
ตักมากินน้อยๆก็ยังบ่เบิด
เบิ่ง แซ่บมัน เอา จบคลิปให้แน่ เบบี้ จบให้คลิปปิดคลิปให้ได้เอา
คืออะไรสั่นฮะ
ตอนนั้นก็พอแล้วล่ะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปงานเด้ อยู่บ้านเฮ็ดของกินให้กิน แต่ไปช้อปปิ้งมาแล้วได้ล่ะ หิวข้าวแฮง เบิ่ง มาเบิ่งคนหิวข้าวพี่น้อง ไปช้อปปิ้งมานะ แต่เช้าพุ้นไป หมู่แต่ละคนยังนอนยังบ่ทันได้ตื่น เพิ่นไปแล้วแต่เช้าพุ้น ได้ไปจักตลาดแล้วมื้อนี้ ไปสามตลาดพี่น้อง
บ่ใช่
หมากข้าวโพด จักดอนหั่น
สี่หน่วย ในเส้น
สี่หน่วยต่อดอนหนึ่ง เฮ้ย หมากข้าวโพด แปลกดี มันถืกว่ายามนี้ ธรรมดาแล้วสามหน่วยนั่น 4 ดอนพี่น้อง ไปเบิ่งพิกแอนเซฟแพง
ๆ เอ้ย อยู่พิกแอนเซฟหั่น
พิกแอนเซฟ
หน่วยหนึ่ง 58 เซนต์นะ
ปุ่น แซ่บๆ วันนี้ นี่ นึ่งปลา แต่ก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คันมาทันก็สิได้กินอยู่ได้ คันมาบ่ทันก็เบิดก่อนได้นี่ นึ่งปลานี่เบิดไปครึ่งหนึ่งแล้วได้ เจ้ามาเด้อ นี่ ตำบักหุ่งคือ ตำบักถั่วคือกัน นึ่งปลา ช้อปปิ้งมาแล้วก็มานึ่งปลา ตำบักถั่ว ลวกหมี่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเอง ผัวหั้นอิ่มละ แพ้ละ ตอนแรกบ่ได้ถ่าย เพราะว่าคาหิวข้าวพี่น้อง เอาตอนนี้แหละ ตอนใกล้สิจบนี่แหละ แซ่บๆ นำกันนี่ อ่ะ จบคลิปให้แด่ ปิดคลิปให้แด่ บ่แม่นจบคลิปดอก ปิดคลิปให้แด่ เอา
ปิดจังได๋
อ่ะ
จับตัว
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่า สบายดี บ๊ายบาย ปิดท้ายรายการ
ทั้งนมทั้งท้องเมียนี่ แก้วกระโพดเหลือหลาย หน้าก็บ่ได้แต่ง
ปิดคลิปรายการสักหน่อย
แต่ก็ว่าคนเนาะ ตอนเขาเฮ็ดเป็นตาแซ่บบ่หาย